วันนี้มากับพระเอกนะคะ ไฟฟ้าล้วน EV Drive 100%
อุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบหมดเลย warranty เหลือๆวิ่งเพียง
วันนี้
40,000 โล
Cockpit Wide Screen นะคะ สมจริงสีสันแบบดิจิตอลเบรกค่ะเบรก
ครับ นี่ผมเหยียบเฉยๆอยู่ประมาณ106แล้วนะ
เบรกได้แล้วค่ะเบรกหนูบอกว่าให้เบรกก่อน
ครับผม คนค้นรถวันนี้อยู่กับตั้มและนิ้งนะครับ
วันนี้มากับพระเอกนะคะ BMW iX xDrive นะคะ40 ปี 2022 จดปี 2023 นะคะ
ครับผม ออกห้างนะครับ 4,990,000 บาทรถวิ่งเพียง
แต่วันนี้
40,000 โลนะครับ อุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบหมดเลยครับ warranty เหลือๆด้วยนะครับ
เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เราหารถสวยๆมาให้คุณผู้ชม FC ของเราอีกแล้วนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นตัวไฟฟ้าล้วนนะ
ครับผม
EV Drive 100% แรงม้าของเขาเนี่ยนะคะสูงถึง 326 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 620 นิวตันเมตรนะคะ0ถึง100 อยู่ที่ 6.1 วินาที top speed 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้
วิ่งได้ 420 กว่ากิโล แต่ใช้จริงๆผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ300
425 6
กว่าข้างในก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมนะ
อ่ะ ใช่ของห้องเครื่องใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวค่ะ
นี่ รถเนี่ยตอนนี้ยังไม่เก็บสีรถมาเดิมๆเลยนะครับ ประกันยังเหลืออยู่นะครับผม
ใครอยากได้รถไฟฟ้าไปใช้นะคะ ที่เป็นแบรนด์ของทางยุโรปนะ
ครับผม
เป็นของเยอรมันนั่นเองนะ BMW แนะนำคันนี้เลยค่ะ ราคาหายไปเยอะมากเกือบครึ่งเลยนะคะ
เยอะมาก
แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยก็ยังเป็นสไตล์แบบ kidney แต่เป็นที่เขาเรียกว่าหน้าใหม่แล้วนะ
นี่เขาเรียกไฟอะไรนะเล
แล้วก็จะมีเรดาร์ด้วยเป็นไฟ laser light ไม่ใช่ LED แล้วนะคะ
โอเค ด้านข้างมาพร้อมแม็ก
ค่ะ
20 นะครับ ลาย two-tone นะ ยางปี 2022
เป็นมือจับประตูแบบซ่อนนะคะ แล้วก็มี Smart Entry Keyless ให้พร้อมทั้งเป็น frameless
นี่เห็นไหม น้ำนี่เป็นกระจกความลับที่สำคัญประตูดูดด้วยนะ
ค่ะ เป็น soft close ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมตุ๊ดเนี่ย
โอเค ได้ soft close มาภายในสุด
มาครบเลยนะเขามาแบบ
สุดทึ่งตะลึงว้าวนะคะ นี่เจอเราสองคน
ต้องบอก ตื่นเต้นมากพูดไม่ถูกเลย เพราะว่าเจอรถไฟฟ้า
แค่แผงประตูนี้ก็ล้ำขนาดนี้แล้วนะคะความสวยนะคะ
นะ
สีเดิมๆทั้งคันยังไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้เก็บสีแน่นอนนะคะ
โอเค
ทุกชิ้นบางเดิมเหมือนเดิมค่ะ
ด้านหลังนะครับนี่กว้างเลย วันนี้ผมไม่แกะเลยนะ ด้านหลังนะครับไม่ได้เขียนว่า IX นะครับ เป็นตัวไหนครับนิ้ง
ตัว X Drive ค่ะ ขับ 4 แล้วก็ 40 ด้านหลังนะ
ขับ 4
จะมีรุ่นตัว 40 กับ 50 Sport นะคะตัว 50 เนี่ยตัวแบตเตอรี่เขาจะใหญ่กว่าตัวนี้แต่ตัวนี้นะกำลังดีแล้วราคาไม่แรงด้วยนะคะราคาไม่แรงขายแพงไม่เป็นค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ไม่เป็น
โอ้โหคันนี้เอาไปผ่อนเบาๆนะ
คอนเซ็ปต์ มาด้านหลังก็มีเหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมสามารถเตะเปิดได้อย่างนี้นะครับ
ไฟเขาก็จะเป็นเลเซอร์สวยงามมากเลยนะ
นี่มีไฟสองข้างด้วยนะ สองฝั่ง
ใช่ค่ะ
ข้างหลังนี่เนื้อที่เยอะเลยนะเอาตัวนี้ลงมาได้นะเนี่ยข้างหลังก็จะพับเบาะได้แบบนี้นะครับผมนี่ ลงลาบไปเลยนะ นี่มีถุงกงถุงก๊อฟนี่สบายเลยนะ
iX คันนี้นะคะช่วงล่างก็จะเป็นระบบถุงลมมาให้ด้วยนะคะคันนี้เนี่ยไซส์เขาจะขนาดเท่ากับ X5 เลยนะ ไม่ใช่แค่แบบ X1 หรือ X ตัวเล็กนะคะ ก็จะมีช่องให้ชาร์จไฟนะสำหรับกระแสสลับ
สามารถชาร์จเร็วด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
สำหรับการชาร์จกระแสสลับ AC และกระแสตรงนะคะ DC นะคะ Direct Charger นะคะแล้วก็ตัวกระแสสลับเนี่ยก็คือตัวไฟบ้านหรือ wall box ทั่วไปนะคะการชาร์จไฟบ้านทั่วไปก็ประมาณ
ครับ
6-8 ชั่วโมงอันนี้แบบคร่าวๆกันเนาะแล้วก็สำหรับการชาร์จแบบสายตรงนะคะหรือว่ากระแสตรง
รู้สึกได้ 150 วัตต์มั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ กระแสตรงเนี่ยก็เป็น DC เนี่ยก็คือเขาจุ
เออ
max เนี่ย150 วัตต์แต่ถ้าเกิดแบตเตอรี่ของรุ่นไหนที่มันใหญ่กว่านี้เนี่ยเขาก็จะ
ครับ
max ได้อีกเป็น 165 วัตต์อะไรเงี้ยเขาเรียกว่า 65 กิโลวัตต์นะ อันนี้ 150 กิโลวัตต์เนี่ย maximum สูงสุดการชาร์จต่ำที่สุดในเวลาที่ใช้ก็คือ 40 นาทีได้ประมาณนั้นนะ
โอเค
30 กว่านาที 10 นาทีนะ ก็0ถึง100 ค่ะ เขาจะไม่ชาร์จเต็มไปถึง 100%นะคะสำหรับการชาร์จ direct charge นะ เพราะว่าการชาร์จ 100%มันอันตรายเกินไป แต่ถ้าชาร์จไฟบ้านเนี่ยกระแสไฟสลับทั่วไปมันมีความปลอดภัยนะไฟมันเข้าไม่ได้แรงมาก
โอเค ครับ
ก็ชาร์จ0ถึง100 ได้ในระยะเวลาประมาณ
มา
6-8 ชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้ตั้มก็ขึ้นมาอยู่กับ BM iX นะ xDrive 40 คันนี้นะปี 2022 จบ 2023 นะครับ
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกว่าถ้าใครได้มีโอกาสสัมผัสเนาะหรือได้เป็นเจ้าของนะเรายินดีด้วยนะ
ครับผม
โอ้โหเทคโนโลยียนตกรรมคันนี้คือดีไซน์มาสวยด้วย
เบาะไม้ติมแท้นะนี่ไม้ติมอย่างนี้เขาเรียกเบาะไอติม เขาเรียกเบาะไอติมเนี่ยไอติมแท้ด้วยนะพวงมาลัยนะครับนี่เหมือนขับยานอวกาศอยู่เลยที่สำคัญเนี่ยผมขึ้นมาปุ๊บผมก็พยายามหาเอ๊ะปุ่มสตาร์ทอยู่ไหนอ๋อปุ่มสตาร์ทอยู่นี่นะเกียร์เข้าตรงไหนอยู่ไหนเอ่ยอ๋อเกียร์แค่ขึ้นกับลง
มีแค่เกียร์ถอยหลังกับเกียร์ว่างแล้วเกียร์เดินหน้าใช่ไหมคะกดจอดก็คือ
ครับผม
park กับ auto brake hold
ครับผม
เนาะดีไซน์เนี่ยก็จะมีเรื่องของเป็นผลึกคริสตัลอ่ะ
เป็นคริสตัล
ก็จะเป็นรูปทรงเหมือนผลึก
นะ memory 2จุด
เนาะ
central lock
เป็นตัวปรับเบาะ แล้วก็มี central lock ชุดเครื่องเสียงพร้อมลำโพง Harman Kardon นะคะแล้วก็จะมีตัวปุ่มที่ใช้ในการเปิดประตูพี่ตั้มดูสิคะตัวล็อก2อันแล้วก็
นี่เห็นไหม
ใช้เปิดประตู
นี่แค่นี้นะ
เป็นปุ่มกด หรือถ้าเกิดว่าอยากจะดึงสลักข้างล่างก็จะมีที่เปิดประตูซ่อนอยู่นะคะเป็นสลักด้านล่าง
กด ครับผมถูกต้อง
นะด้านขวาก็
ได้สองที่ได้สองที่
ใช่ นี่
เดี๋ยวลองเลื่อนตัวดู
ชวนให้น่าขับ
มันเงียบจริงมัน เงียบจริงๆนะ
จะมีแต่เสียงแอร์ของพวกเราเท่านั้นเองค่ะเราเบาแอร์ตรงนี้นะคะปรับที่หน้าจอแล้วกันนะมีแต่เสียงแอร์เมื่อกี้แล้วก็มีลมใต้เบาะด้วยนะคะลมใต้ฐานเบาะก็ใช้พัดได้ด้วยค่ะลืมเปิดเบาะให้พี่ตั้มเป็นไงคะลมใต้เบาะเย็นดีไหมคะ
มันดีนะ นะ โอ้ option มาเหลือๆนะ ใช่ใช่ใช่
เย็นป๊าบเลยนะ
เนี่ย
มีทั้งอุ่นทั้งร้อนนะคะหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ cockpit wide screen นะคะสมจริงสีสันแบบ digital cockpit เลยใครอยากเป็นเจ้าของนะอย่าลืมติดต่อเข้ามาคันนี้ช้าหมดไม่ทันแน่นอนค่ะไม่ได้มีเข้ามาง่ายๆนะคะ
ครับ ใช่รถมือสองมันมีคันเดียวสภาพเดียวมาก่อนได้ก่อน
ด้านบนมาเป็นหลังคาพาโนรามาแบบ sky lounge ก็คือสามารถเปิดมองเห็นตอนนี้เราปิดแบบทึบอยู่มันจะสามารถเปิดแบบใสนะคะให้มองเห็นแสงแดดได้ด้วย
เบาะนั่งเต็มแบบสบายเลยนะเนื้อที่ข้างหน้าเหลือในการขับขี่ครับ
เหลือเยอะค่ะเพราะว่าคันนี้จะเป็นรถสไตล์ SUV แต่เป็น SUV ขนาดใหญ่เทียบกับ X5 ได้เลยนะคะ
ครับ
นี่โอ้เรายังมีตัวอื่นให้เล่นอีกมากมายเลยฟังก์ชัน
ลูกเล่นเยอะมาก แล้วก็ระบบความปลอดภัยนี่รอบคันเลยนะ
ใช่ค่ะ
มีช่วย
ใช่
เบรกมีระยะแบบนี้หมดมามีหน้าจอออกตรงกระจกเขาเรียกอะไรนะ
Head up display ค่ะ
นะมีสัญญาณมี
ใช
ตัว่ช่วยกันชนมีอะไรมีครบเลยนะ
ใต้คอนโซลตรงนี้นะคะใช้วางของแล้วก็มีเชื่อมต่อเป็น USB Type C รวมถึงช่องจ่ายไฟมีให้ แล้วก็ตัวเบาะในด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของ Type C ให้ 2 จุดเลย เรียกว่าคนที่นั่งไปด้านหลังอ่ะสามารถใช้โทรศัพท์มือถือสามารถชาร์จอะไรได้ไปตลอดทางเลยค่ะ แอร์นะคะก็แบ่งเป็น 4 โซนค่ะ 4 โซนเนี่ยปรับข้างล่างได้อีกข้างหลังได้อีก
ครับเดี๋ยวลองดูกำลังเครื่องหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
โอ้โห ก็เขาบอกว่าทำได้อัตราเร่ง0 ถึง 100ใช้เวลาเพียง 6.1 วินาที
โอ้รถขับนิ่งมากเลย
แล้วก็
ครับ
top speed อยู่ที่ 200 นะคะ ซึ่งเราจะขับกันไม่ถึงอยู่แล้วค่ะ สัก100กว่าก็พอแล้วค่ะเบรกค่ะเบรกค่ะเบรก
นี่ผมเหยียบ เฉยๆอยู่ประมาณ106แล้วนะ
เบรกได้แล้วค่ะ เบรก หนูบอกว่าให้เบรกคน
ครับผมครับผมครับผม
หนูไม่ชอบขับรถเร็วนะคะเป็นคนชอบรถแรงแต่ไม่ชอบขับรถเร็ว
อ๋อครับผม ไม่เราได้รู้สมรรถนะในการขับขี่เขาโอเคเลยนะ
คุณผู้ชมคะ ใครเข้าข้างนิ้งมากคะ FC เรา
เห็นไหม
ลูกค้าหลายท่านเข้าใจเนอะทุกคลิปเลยนิ้งก็ต้องบอกเขาเบรกค่ะเบรก
แรงมาเท่าไหร่นะ300เท่าไหร่นะ 320
326 แรงม้านะคะ
แรงมาไม่ต้องพูดถึงเลยนะเหลือๆเลยนะ
เป็นขับสี่ด้วย เรียกว่าลุยต่างจังหวัดก็ได้นะ ในเมืองก็ดี
ตั้มดูแล้วนะครับ BMW นะครับ
WIX
iX xDrive นะครับ 40ปี 2022 จน 2023 นะค่าตัวนะครับอยู่ที่
ใช่ค่ะ ใช่
4,990,000 บาท
ป้ายแดงนะคะตอนที่ออกใหม่
นี่คือเปิดออกตัวนะเป็น่ป้ายแดงวันนี้นะครับรถบ้านพลอยขวัญขายเพียง
ใช
3,099,000 บาท ไม่วิ่งเพียง
9,000
40,000 โลนะ warranty ยังเหลือนะครับแล้วก็ที่สำคัญประกันชั้นหนึ่งก็ยังเหลือด้วยเช่นเดิมนะครับลูกค้าที่มีบัตรเครดิตไม่ว่าจะเป็น Visa Master Eon Easy Buy หรือต่างๆนะครับที่ผ่อนมาแล้วเกิน
ค่ะ
12 รอบบิลสามารถมาเช็คสิทธิ์กับเราได้นะครับว่าท่านสามารถเช็คสิทธิ์แล้วได้วงเงินไหมได้วงเงินท่านกลับบ้านทันทีใช้เพียงบัตรประชาชน1ใบ
ใช่ค่ะ ดูคลิปเราได้ที่ทุกแพลตฟอร์มนะ search ได้เลยตอนนี้นะคะ จะเป็นรถบ้านพลอยขวัญนะคะ แล้วก็วิสารออโต้คาร์ X รถบ้านพลอยขวัญนั่นเองนะคะ เราจะมีอยู่2เพจนั่นเอง แล้วก็จะมีอยู่ทุกช่องทางนะคะ
ครับผม
การดูรถของเรานะ ดูได้ที่ www นะคะวิสารออโต้คาร์ .com และ www รถบ้านพลอยขวัญ .com search ภาษาไทยก็ได้ค่ะขึ้นเหมือนกัน
ครับ ติดต่อเราได้ที่
เบอร์โทรนะคะ เราจะมี 2 ช่องทางนะ 0811331221 และเบอร์โทร 0994082222 นะคะ2เบอร์นี้ใครสะดวกเบอร์ไหนโทรมาได้เลยค่ะ
แต่ถ้าโทรด่วนโทร
เป็นเบอร์พี่ตั้มโดยตรง
0911202384 สายผมโดยตรงนะครับนะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับฝากกด
ค่ะ งั้นวันนี้
ติดตามนะครับรายการคนค้นรถไว้ว่าตั้มกับนิ้งจะนำรถคันไหนมาเสนอหรือเป็นรถที่ท่านตามหาอยู่หรือเปล่านะครับวันนี้รายการคนค้นรถตั้มและนิ้งไปก่อนครับ
ใช่ค่ะ